อันโทรศัพท์มาโอ้ยแม่ยาเขาโรงพยาบาลได้ห้อง ไอ ซี ยู พุ่นเด้เป็นหนักได้ลาบ่ได้มาบ่ โอ้ยข่อยละติดงานยากงานอยู่สิบ่ได้ไปดอก อันเกี่ยวเขาเนี่ยกะโอ้เพิ่นฮอกสิเบิดแล้วเด้ล่ะ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู พุ่นคันแม่นเอาถอดออกซิเจนก็สิเบิด เออคันสั้นก็มือพุ่นละจังสิไปดอก มื้อใดล่ะแม่ใหญ่ เฮ้อ มื้อใดล่ะเขาสิมาให้บัด นั่นเพิงบ่ได้ ฉะนั้นต้องบอกต้องสอนเด้อญาติโยมบอกสอนไว้ลูกเต้าเหล่าหลานของเฮาน่ะ บ่แม่นหยังดอกผู้อยู่เทิงสามารถก็ย้านได้เฮ็ดนากินเองดอกว่า เออจะมาบอกไว้สอนไว้สอนลูกสอนหลาน รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีน่ะยังได้ใช้ได้อยู่ทุกมื้อนี่ตีบ่ได้ดอก ตีเบิ่งตีล่ะ ถ้ามันให้กล้ากล้าขึ้นไปมันก็เอาโทรศัพท์ อีแม่แม่แม่ยาตีข่อยแม่นบ่ล่ะ อันคันเขาก็โทรมาเจ้าตีลูกข่อยบ่ ข่อยบ่ส่งเงินเดือนให้เจ้าเด้ปากบ่ได้บัด เลี้ยงฮอดลูกฮอดหลานพุ่นปากก็บ่ได้เลี้ยงไว้ซื่อๆ บัดยามเขาใหญ่เขาก็หนีไปเป็นลูกเจ๊กลูกจีนเบิด นี่ล่ะเพิ่นว่าไว้มันถูกแล้วญาติโยมเอ้ย ฉะนั้นแล้วให้พากันตื่นตัวตื่นตนเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ตบให้ตีแน่ให้บอกให้สอน คันพ่อแม่ตีบ่ได้เข้าโรงพยาบาลดอก คันพ่อแม่เฮานี่ตีบ่ได้เข้าโรงพยาบาล คันถูกตีอยู่หน้าฮ้านแล้ววีแววีแวโลดจักสิตายสิยัง เออได้เข้าโรงพยาบาลโลดเด้แนวน่ะ ฉะนั้นน่ะบอกไว้สอนไว้ญาติโยม หรือเป็นท่าทางยโสธรบ่ มุกดาหารเป็นอยู่บ่ คันว่าหมอลำซิ่งก็ห้วยขาขี่รถอปพลไปโลดแล้ว วีแววีแวเข้าโรงพยาบาลพุ่นโลด นั่นล่ะมันยากแล้วคนซุมื้อนี่คันซั่นให้บอกให้สอน ให้บอกให้สอนเด้อลูกเต้าเหล่าหลานของเฮา ห่วยคือจังฮอกกะเว้าคือสิเพชรเวลาไว้แท้ เอาก็เหลืออีกบ่หลายนาทีก็จะเว้าสู่ฟังเด้อญาติโยมบัด เพิ่นเขียนพุทธเจ้าของเฮานี่เพิ่นฝันเรียกว่านิมิต นิมิตฝันว่าฝันอยู่สิบหกข้อพญาปเสนทิโกศลนี่ฝันอยู่สิบหกข้อ พญาปเสนทิโกศล เพิ่น นอนอยู่ในปราสาทราชวังนี่ฝันอยู่สิบหกข้อคืนเดียว บ่แม่นว่าวันที่หนึ่งนี่ฟาดใส่สิบหกพอแห้งเด้อ บ่ได้บอกเลขเด้อ เออเพิ่นอาจารย์ทางยโสธรมาให้สิบหกโอ้ยก็ก็นำเบิดขี่เบิดเหี่ยวละพอแห้งเด้ บ่แม่นสิเว้าสู่ฟัง เพิ่นเอิ้นว่าพุทธทำนายสิบหกข้อ แต่สิเว้าอยู่นี่ก็สิข้อเดียวก็จักสิจบบ่จบเด้ เออเหลือเวลาอีกบ่หลายเอ้าได้เวลาก็บ่เป็นหยังเนาะ บ่ต้องห่วงมันเวลาตกมาก็เผาคือเก่าล่ะ ปานนั้นว่าฝนบ่ตกตกมาว่าย่านฝนจักพอปานใดคนก็ได้ เออลองแข่งมันเปียกลองเบิ่งเปียง อ้าวเพิ่นฝัน พระญาประเสนทีโกนี่โกศลนี่เพิ่นฝันแล้วก็ตกใจ
ถ่ายรูปเอาทุกมุมเด้อเดินไปถ่ายนู่นมุมมุมมุมแม่บ้านฝั่งนู้นด้วยแล้วก็ฝั่ง
เฮ็ดจังไดน้อฝันอยู่สิบหกข้อคือฝันแปลกประหลาดแท้ ก็เลยไปทูล
โอเคครับ
พ่อเลยนั่งอยู่
พระพุทธเจ้าของเฮาที่อยู่เชตวันวรวิหาร
ครับผม เดี๋ยวภาพส่งให้นะครับ
เออ
ก็เว้าความฝันสู่ฟังแล้วก็แก้ความฝันให้แก่
ว่าฟะไม่นั่นเอาถ่ายไว้
อ๋อครับผม
ให้ให้ให้มุมนู้นแล้วก็ให้มันหมดทุกมุมนะแล้วก็ถ่ายไปทางพ่อด้วยไป
พญาประเสนทีโกศลฟัง อาตมาก็สิเว้าว่าเพิ่นฝันว่าจังไดแน่
โอเคนะครับโอเคครับ
เด้อ
เพิ่นแก้ว่าจังไดแน่เด้อ
ลูกถ่ายก็ไม่เป็นไรโอ้ย
เว้าแบบไวเติบ
กำลัง
ให้ดู
กำลังอัดวิดีโออยู่ครับ
เพราะว่าเวลาเนาะ
ว่า
<laughs>
นี่ฝันหนึ่งนั่นเห็นงัวดำโตมันใหญ่งัว
เดี๋ยวผม
ถ่ายไปทั่วเด้อ
แลนไว้กองห้องสยองเต้นเพนมา
ครับผม
ทำทาคมเขาทางดินควิดเอาหัวซีดเสือกเสยผันเงยขึ้น ตีนงัวนั่นทั้งยันกุดกลสีงัวส้นบักโตดห้องสยองเต้นใส่กัน ทำตาเหตุอยู่จังสั่นบ่ส้นกันจักสะนอยบ่ท่านโดนถอยห่างเต้นหางสี่พะแลนหนีฝันจังสี่สิเกิดเดือดร้อนประการแท้สิ่งใด นี่เพิ่นฝันว่า นอนอยู่ในปราสาทราชวังแต่ว่ามีงัวโตดสี่โตแลนมาสี่ทิศสี่ทางคุกคุกกุนกุนทำทากลมเขาทางดินพิษเอาหัวสีดเสือกเสยเงยขึ้นทั้งตีนนั่นทั้งยันขุดกล ทำทาสิส้นกันแต่หันบ่ส้นน้อยบ่โดนผัดหางสี่ผาแลนหนีหนีไผหนีมัน ทูลถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยทรงตรัสบอกว่า พระมุนีทำนายให้ปัดเสนพญาใหญ่ศาสนาดวงใดภายหน้าหากสิเห็นปี สองพันห้า โลกาสิไหววันมันสิเกิดเดือดร้อนทั้งไข่ทั่วแดน คนสิเกิดแรงแควนอดอยากหิวโซ่คนบ่มีศีลธรรมบ่หักหอมต่อมตุ่ม ซุ่มแซงเสือเห็นกันบ่หักหูกันแล้วคือจังคนต่างบ้านเป็นหน้านายสะอ่าง ฝูงมูดินและฟ้าลมฝนบ่คือเก่าเป็นมะลือทื่อเท่ามาแล้วกะเราหายเป็นที่อัศจรรย์แท้เวหาอากาศฝนบ่ห้ำหยาดย่อยหน้าหัวให้สวนทุกสิ่งล้วนได้ซื้อจ่ายขายกินเป็นของไผของมันพ่อแม่กันกะขายซื้อไผสิถือเอาได้ของกันได้เปล่าที่แกบใต้ตารางเล่าเอาไว้แลกกระบอง นี่คือลงแนวนี้เนาะบัด คือว่าขี่แกบใต้ตารางเล่าเอาไว้แลกกระบอง ก็คือมันสิเป็นสมัยซื้อสมัยจ่ายญาติโยม เออเพราะว่าฝนฝ่าชลธานี่บ่ตกต้องตามฤดูกาลเปรียบเสมือนว่างัวแล่นมาสี่ทิศสี่ทางนี่บ่ส้นกัน คือเฮาเนี่ยแหล่ปื้อๆมานี่จักสิตกบ่ตกเด้ ทำท่าย่านไว้ซื่อๆดอก จักสิตกบ่ตกนี่แหละเพิ่นว่าอากาศขั้วเบี่ยงปินเวียนหันวันเดือนปีเคลื่อนข้าวหนาวร้อนเป็นน้ำสังขารขอนปีเดือนบ่คือเก่าองค์พระพุทธเจ้าเฮาเว้าเล่ามา นี่ถือแล้วญาติโยม อาตมาว่าถือคักแถวยโสธรแห้งแล้งก็แห้งกว่านี้ เออแถวมุกดาหารยังว่าใครอาตมาเว้ากับโยมนั่งรถมานำกันอยู่บ่เป็นหยังดอกมีพี่น้องอยู่มุกดาหารอยู่ดอกว่าซั่น เออที่ซุ่มที่เย็นอยู่ บ่เป็นหยัง นั่นล่ะเพิ่นว่ามันอากาศมันเปลี่ยนแล้วคู่มื้อนี่ข้อที่หนึ่งถือบ่ถือกับพิจารณาเอาเด้อเว้าแบบไว้ข้อที่สองบาด องค์ท่อนเท้าฝันเห็นหมู่ไม้หลายหลากต่างพัน ไม่ปลูกไว้ในสวนอาจอุทยานงามตาการตาซื่นพระไทยหันหาว มีสีขาวสีแหล่สีแดงเหลืองอ่อนตาอ่อนซ่อนเบิงกาบานซื่นหืนหอม มีพยอมลำดวนพอกกันนิกากุหลาบฟ้าอินทวาดอกต่างสองข้างบ่อนยางไป แต่บ่ได้เป็นพิรุธแนวใดบาดมาเห็นโตกพระไทยบอนซุ่มเป็นเบีย เลยสะกิดเมียหล่ามัลลิกาน้องผีสร้างมาเป็นจังสี่หือนี่กะสร้างมี เห็นเขาปลูกมือว่านนี่มีดอกจอจุมจีมีผลพลาดกเกิดน้ำย่างเบีย บอกเมียแพ้แยงดูถอนบางอ่อนต้นยังอ่อนตั้งแต่ก่อนสร้างบ่เคยพบพ่อหือหนอกกะสร้างมีผักอีตูเตี้ยต้นตำใบดกกกบ่ท่านฝังแหน่นสามารถจีจุ่มดอกหากบ่ท่านยางพื้นสามารถปีนโปงใบ นี่เพิ่นฝันว่ายางออกไปชมสวนอาจอุทยานนี่มีดอกไม้ดอกสีแดงสีเขียวสีแหล่มีเบิดแต่ว่าไปตกใจบอนบอนซุ่มเป็นเบีย หัวกะมือว่านนี่ให้นางสนมปลูกไว้มองมันเป็นเบี้ยมามือนี่ผัดออกดอกออกผลใหญ่ๆเป็นหยังคือเป็นหยังสั่น พุทธเจ้าเพิ่นก็เลยทำนายให้ว่า หญิงชายสวยสิบปีสิมีลูกคือจังผลผลาหมากไม้ที่ฝันพ่อพบเห็นแท้แล้วแม่นอยู่บ่แม่ใหญ่ ถือว่านางอยู่นี่มีแต่เลี้ยงหลานเบิดล่ะ บ่ถือร่องเบิ่งแหม เออ ถือเบิดแล้วเพิ่นเขียนไว้มันถือแล้ว สองพันห้าร้อย โลกาสิไหววันน้ำสิเกิดท่วมฟ้าปลาสิแล่นกินดาวชาวนครเมืองเฮาสิเราตายเบิดเกลี้ยง เวียงจันทน์เสาไทยเฮาอย่าเฝ้าว้าย่านแต่โปบาดลาบักแตงสร้างหน่วยปลาย นี่เพิ่นเขียนไว้มันถือแล้วเอาข้อสุดท้ายเด้อบานเด้อ ข้อสุดท้ายข้อที่สาม เพิ่นฝันว่า เห็นงัวแม่งอกขอกินนมน้ำลูกเอาหัวมุดเข้าท้องงัวน้อยเกิดมือว่าน มันกะทะยานตนเต้นแล่นหลบหนีจากแม่ส่วนว่างัวแม่งองทะยานเต้นแล่นนำ เป็นที่อัศจรรย์แท้บ่เคยเห็นตั้งแต่เก่าองค์พระพุทธเจ้าทรงบอกไว้ภายสอยศาสนา นี่เพิ่นฝันว่ามีงัวแม่งองมันก็ออกลูกมามือนี่ล่ะ บ่โดนบ่นานเพิ่นเอาหัวมุดเข้าท้องงัวน้อยเกิดมือวาน มันก็ออกลูกมาเพิ่นเอาหัวมุดขอกินนมน้ำลูกหน่อยเป็นหยังคือเป็นหยังสั่น เพิ่นเขียนไว้ว่า บุตตาบุตรีพ่อบ่ฟังความพ่อแม่ สอนสั่งเฒ่าทั้งให้ให้จือจำยามใดพ่อแม่เฮ็ดถือขอเว้าแม่นใจเขา เขาจังสิเฮ็ดนำทำตามลำดูเลี้ยงเยี่ยง เขาบ่โสดาด้วยดอมบุญคุณพ่อแม่เฒ่าแก่แล้วหัวงอกเขาใส่เฮ็ดงานแม่นบ่แม่ใหญ่ ถือบ่คู่มื้อ นั่งอยู่นี่หัวงอกแง่ๆนี่แม่นเบิดเลย หว่านปุ๋ยเอง เอออีหลาเอาเงินมาให้แม่หว่านปุ๋ยแน่เด้อส่งมาแน่ เอาส่งมาให้พันหนึ่งดีอกดีใจ เออเว้าตั้งแต่วัดฮอดบ้านเว้าตั้งแต่บ้านฮอดวัด กลับไปกลับมาอีหลามันก็ดีคักดีแน่ ขอเงินเท่าใดมันก็ให้ เออมันว่าซื้อปุ๋ยมันก็มาให้แทนที่เขาสิมาหว่านเลี้ยงเจ้าของ เออเจ้าของนี่เลี้ยงเจ้าของจักสิฮอดมือใดเด้อแม่ใหญ่เด้อ นี่เพิ่นว่าไว้มันถูกแล้ว เพิ่นว่าบุตรีบุตตาพ้องบ่ฟังความพ่อแม่สอนทางเฒ่าทั้งให้ให้จื่อจำยามใดพ่อแม่เฮ็ดถือข้อเว้าแม่นใจเขาเขาจังเสพนำทำตามลุงลำดูลิงเยี่ยง ยามใดเขาบ่โสดาด้วยสองเขือได้นั่งเจ้าหันหน้าเข้าฟ้าแอมเช็ดน้ำตาภาวนาให้พญากรรมมาดึงจองไปถอนเฒ่าแก่แล้วเขาบ่เลี้ยงเขาอยากตาย